เอาพี่ปันก็เอากองลงสัน โอ้เพิ่นลงมาเพิ่นได้ถ่ายคลิปเลยปะทางนี้เก็บของอยู่
ใช่แล้วเนาะฉันบ่ได้นอนบ่ฮู้ว่าอัน บ่ฮู้อันนี้บ่ฮู้ฮอดว่า
นี่บ่รู้ว่างานยกเลิก
งานยกเลิกเพิ่นก็น่าสิลงไปเฮ็ดงานสิบ่หั่น เอาเนาะทรายฉันคือเป็นจังซี่วะ
ตื่นมาบ่ฮู้ว่างานยกเลิกพ่อ พี่ปันเว้ามาเช้าลงเด้อลงรถเด้อเพิ่นสิอันเอาอิหยังก็เอารถ
เพิ่นสิไปหาลูกหาเมียเพิ่น
หนูก็เลยว่าเอาลูกเมียเพิ่นอยู่บุรีรัมย์บ่เลยวะตื่นขึ้นมาหนูว่าแม่นเล่นอยู่โรงเรียน เอาคือเล่นอยู่โดม ตกใจบักคัก สภาพแต่ละคน นะคะ อยากกินเหมือนกัน แม่ไก่กินไอติมบ่ แม่ไก่กินไอติมบ่
ไม่นี่
คำประภาดา
ยกเข้าไปใต้หมอ เขามีบาท
เออเอาไปไว้ใต้เบาะดีกว่า
เออแต่หมอเป็นไง
เนาะ เคเต็ง
แต่คือใครมากไหน บ่ได้ใจ
เอาอุตส่าห์ลงไป
เมื่อย
ยก
จะเป็นที่ยังหัวมากไม่ประโยชน์สักอย่าง
นะ
ฮึบ
เอา คอนเซปต์หนูแม่โทษคนอื่นก่อนโทษตัวเอง บ่ว่าหยังเกิดขึ้นก็ตามสร้างเราต้องเอาหม้อต้มไปนำ
พัดลมก็อยู่บนรถทีนี้
พัดลมอะไร
อ๋อเดี๋ยวเขามา
รถเขาจะมาจอดอยู่พี่
ใช่เดี๋ยวเขามา แค่เรามีปลั๊กไฟแค่นั้นจบเพราะปลั๊ก
เดี๋ยวรถพัดลมก็มาจอด
ยังไงร ถพัดลมก็มา
ค่ะ
อันนี้รถเราไหลเหรอ
ไม่เขาถอย
ย่าจะเอาสภาพไปบนหลังคา
โอ้แต่รถไหลปานนี้บูไปตะเรือเดี๋ยวละ
เออยังงงอ่ะ
ไม่เขาถอย
รถอะไรไหลไม่ได้ไหลดิ
รถคันนี้ล่ะ
บอละ
ตกใจ
เอารถไหลรถไหล
มัน
พี่ลง
ดูเหมือนไหลจริงๆนะ
รถไหลจริง
มีคนอยู่หันอยู่เป็นบ่
รถไหลไหนเขาถอย
มีมือคนขับอยู่บ่เป็นบ่
ๆอยู่ข้างล่าง
กระตกกระแต
ไหลยังไงคนขับตัวหน่อยที่ซื้อสูงอย่าว่าแล้วไหล
ยังไม่เอาไปบอกคืน
เอาสักยาไปด้วยดีกว่า เธอได้ไปแต่
เราพูดมันห่างเขาไม่ได้ดอก
อะไรนะ
ทำไมปราจีนบุรีรัมย์มันไกลจัง
นี่ไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำว่ารถจอดตอนไหนหูเมียแต่ รถเปิดพัดลม เลือกเอาเสื้อผ้าไปบางตัวนะคะ
พ่อสวัสดีค่ะ
ผู้ใดเด้
เนี่ยมึงหนาว
พ่อพี่ปันบ่ โอ้ไม่ใช่จะได้ยกลังไปเหรอ เออเดี๋ยวรักษาผาลงไปเบิดเลยเนาะ
เอาไปเลย
เออเอาไปเบิดกับเบิด
บอไปบ่ได้เดี๋ยวพาไปอยู่ <laughs> เบิร์ด
สองรอบกันแล้ว
ทางนี้บ่ฮู้ว่าแค่เจ้ายกเลิกครับว่าสิลูกไปนอนบ้านเจ้าภาพครับ
แม่ น้องแต้ม
เมียนค่ะตื่นมา
ที่ว่าจังไหน
เอา มันคือคุณ
น้องยกน้องแต้ม
ตื่นย้อนพี่ปันปันอันมาปลุกค่ะว่าลงรถเด้อเพิ่นสิหาลูกหาเมียเพิ่น
มาปลูกว่าบอกว่าเด้อ
อ่า
เพิ่นสิกลับหาลูกหาเมียเพิ่นเพิ่นว่า
รู้ว่า
แล้วเอาลูกเมียเพิ่นอยู่บุรีรัมย์บ่เลยคือในใจ
ลูกเมียเพิ่นอยู่ บุรีรัมย์บอก
อ่า
ก็เลยลุกขึ้นมาอ๋อ
อยู่โดมสาวน้องโดม
อยู่โดมลูกก็โอ้
สุดยอดเลยค่ะเนาะก็คือแบบ
ไม่สุดยอดเลย ไม่อยากยกเลิก
เขาบ่ฮู้เลยว่า เอองานถูกยกเลิก
บ่หูเลยค่ะเพราะว่ารับ
บ่หูเลยค่ะตื่นมาก็หอดดงมักเลยเดียว
กักสอดกักเลย
แอม แม่ค่ะ
อันนี้ถุงผู้ใด
อะยังไม่รู้ครับ
มันใหม่หรือเปล่าหรือของใครไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
ว่าเอาจักเนี่ย
ไม่รู้เลยครับ
เอาเลย
ไป บ๊ายบายแม่ ตอนนี้มันอย่างนี้แล้ว คนสามเทีย นะคะรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วจะมาเอาถังฟ้าเอ้ยถังน้ำเงิน ถัง เหลือถังอาบน้ำค่ะ ขอบคุณค่ะหมดแล้ว ขอบคุณค่ะ ไม่ได้ไปหรอกพอไกล รู้ไหมว่างานเขายกเลิกอ่ะ
ฮะ
พี่รู้เหรอว่างานเขายกเลิก
หนู
หนูไม่รู้เรื่องเลยหนูตื่นมาบ่ายโมงแล้ว
หนูว่าแต่หลับนะคะ
หนูตื่น
ไป มันเป็นแบบนี้หมดเลยอ่ะน้องประภา
เหรอ
แล้วก็เละกว่านี้อีกเต็ม
หนูยังไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำว่างานยกเลิก
สนามพื้นที่แบบกว้างแบบว่าสวยงามเลยนะ
เหรอ
แต่ว่ามันเป็นแบบนี้
มันเป็นตมบ่ แสดงว่าฝนตกหนักแห้งนะคะ ก็เลยเล่นบ่ได้นี่ เลยพากันแบกของกลับมาโดมนะคะ ถ้ามีกับฟ้าครึ้มนะคะพี่น้องคะ ไปแล้วรถบัสไปแล้ว ก็เข้าบ้านพัก4 มื้อนะคะ เข้าบ้านพัก4 วัน เขาเจ้าพากันรู้เรื่องรู้ราวว่า อั่น งานยกเลิกอีหล่าบ่รู้เดะ ตื่นมาบ่ายโมงกักเลยนะคะ ของลงจากรถบัสแล้วนะคะ ลมแรงแรง ตากผ้าตอนนี้ก็คือผ้าแห้ง แต่ว่าสิอับ <laughs> นะคะ เพราะว่าบ่มีแดดเลย แล้วขี้ฟ้าก็แล่นแบบไว โอเคค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะคะพบพ้อกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายนะคะ